สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ
อีหยังอ้อนี่บอกฉันซื้อไว้
อืม
ฉันนี่แหละซื้อไว้ คูเตอร์ค่ะมากินนะคะ
โอเคค่ะ
ก็เล่น
จะกินอย่างไร
ช็อกโกแลตเย็นนะคะคูเตอร์
ว่าจิตใจแท้ๆ
ดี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 
ให้ก่อนแน่ได้บ่
ประมาณหนึ่งทุ่มถึงงาน โอ้ยไม่ใช่ งง ไปถึงงานประมาณห้าโมงเย็นค่ะ
แม่เก็บอีกก่อนครับ
สวัสดีทุกคนค่ะ พี่น้อง กดไลค์กดแชร์
ไม่ขอกินอันนึง
อย่าเพิ่งนักเรียน เราต้อง เราต้อง
ข้าวปิ้งอร่อยมาก ตอง
นวนครข้างปั๊มปตทนวนครค่ะ ทุกคนอยู่ที่อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร โรงงานอุตสาหกรรม โรงงานอุตสาหกรรม เขาเอิ้นอหย่างต้องแม่นบอก
เอาเรื่องไม่เอาอะไรหรอก
แต่นวนคร
อุตสาหกรรมนวนครบอก
เออ
เออ
อุตสาหกรรมนวนครนวนครนั่นแหละเสิร์ชเบิ่งดู
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่อ้วนค่ะ
นอนว่ามองอยู่ที่
ปั๊มปตทนวนครพี่น้องพิมพ์ไปเลย สวัสดีค่ะแม่แพรสวัสดีค่ะ น้องจิ๊บไปถึงกี่โมง
เข้าไปเลือด
ไม่ขายอยู่
มือมันจับเอาไว้เป็นคนเปิด
ร้านงานหมู
ไลฟ์มาเปิดไลฟ์มาทีไรฉันก็หาวทุกทีเลย
ก็อยู่ได้ ดีก็คือพนักงานเลยงานด้วย
นะ เออเมื่อสีขึ้นมาแบบ อันนี้ไปเมื่อ
อืม
อืมอร่อยเลย
ยังเมาไม่ส่างตั้งแต่วันไปวัดสะพานเลยค่ะแม่ ไปอีกไปอีก อืม คอปเตอร์นี่สวยดีมากค่ะอยากเรียนรู้พูดเพราะขอบคุณ อ๋อ เป็นกำลังใจให้น้องครับน้องคอปเตอร์เนาะบอกน้องอยู่ด้วยว่าเมื่อไรบ้างเมื่อคืนไม่ที่กับแม่เด้อ อืมน้องคอปเตอร์นะคะ ก็บอกน้องอยู่ว่าถ้าวันไหนน้องว่างมาขึ้นเวทีกับแม่แพรวได้เลย สมมติว่าแบบผ่านไปผ่านมาหรือว่า มันมีงานที่ใกล้กัน สามารถแบบ หาเวลามาขึ้นเวทีกับแม่แพรวอย่างนี้นะคะ ก็ให้น้องมาขึ้นเวทีได้
เราให้ตายนางนวลก็ได้
อืม แม่สวยมากๆขอบคุณค่ะเหมือนแม่ง่วงนอนเลยเนาะ สวัสดีจ้าแม่แพรวสวัสดีจ้า
อีนี่
ใคร โอ้ยแม่ใจร้อนมากอีดีแม่ทำไมใจร้อนจังเลยเนี่ย
ต้องต้อง
น้องซันจะมาไหมมาไหนพี่ พี่น้องน้องซันจะมาไหน
ลองลองขึ้น
ลงอยู่ค่ะกินกาแฟก่อนตอนนี้สิตาย
เราจะกินผัก กินได้ไง
ฮะ เอาเธอก็บอกไปกินข้าวกูเตอร์คนนึกว่าจะกินแล้ว
แล้วรถหนึ่งใช่ไหม
ป้าเจ๋อไปไหนป้าเจ๋ออยู่นี่นะคะ รับสมัครนักร้องไหมครับอ้าว น้องบอสซอสมาดีมาดี
ตอนแรกเราตอนแรกเราอยู่ไหนใช่ไหม
มาออดิชั่น
นะ
มีแต่คนถามหาพระเอก
เราอยู่ไหนเลยเพราะว่า
วันนี้พระเอกน่าจะไปชมคอนเสิร์ตอยู่นะ ไม่ใช่ชมคอนเสิร์ตหรอกน้องพระเอกก็จะไปแบบไปแวะทักทายเฉยๆละมั้ง
ในการดูที่ก่อนเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ นี่เจ้าค่ะ ไปดู นี่นี่ค่ะ
โอ้เดเด้เพื่อนรักคิดถึง
นี่ค่ะ
คิดถึงเดเด้จังเลย
แต่นี่นี่ นี่นี่เสียเพื่อนเรา ไม่ได้ดู
ทำอะไร เดี๋ยวหนูไปหาใหม่นะวันที่สิบสี่ที่สวนรถไฟเจอกันค่ะ เมื่อคืนแอบหนีไปขึ้นต่อต่อกันสองคนไม่บอกเลยโอ้ยมันเป็นเรื่องเหมือนเออเอาพี่น้อง คุเตอร์
ครับ
อัน อันเพื่อนบอกว่าอันก็ไปอันขึ้นอันติ๊กตอกน้ำอันน้องสั้นบ่บอกอันเจ้าหูบ่ว่าข่อยคือหูจักว่าอันสั้นไลฟ์สด เจ้าหูว่า นาริตามันเล่นอันติ๊กตอกคือเจ้าเจ้าสิหูแม่นบ่ว่าข่อยบ่เล่น
อืม
เออข่อยบ่ได้กดเข้าไปนั่นเลยนอกจากว่าน้องก้อยว่าแม่อัพอัพหน่อย อันนี้คือเรื่องจริง น้องก้อยมันมักสิบอกว่าแม่อัพอัปเดตแน่ เราคอยจะบ่ค่อยเข้า อ่านต่อต่อ
อืม
บัดที่นี่ พอเมื่อคืนนี่ขึ้นรถมันบ่เลิกงานแล้วลูกอัน ลูกกินนมแล้วลูกเล่นโทรศัพท์
โอ้โห
อ่าลูกลูกเล่นโทรศัพท์ลูกเคลียร์เคลียร์ต่อต่อ อืม แล้วทีเนี้ยนางก็ไม่นอนแล้วนางก็ลุกมาเล่นกับแม่อ่ะอันนี้คือเรื่องจริงเนี่ยไม่รู้จริงๆว่าใครไลฟ์สดอะไรยังไงที่ไหน อันนี้โดยความซื่อ
แม่พูดอะไรอ่ะ
แม่เล่าให้ เอฟ ซี ฟังว่าหนูอ่ะเลื่อนต่อต่อ แล้วทีนี้มันไปเจอ ไปเจอไปเจอนางเลื่อนไปเจอนาริตะเลื่อนไปเจอแล้วหนูก็นั่งกับลูกอืมข่อยก็นั่งกับนาริตะ แล้วข่อยก็ไปเห็น ความหมายน่ะ ข่อยก็เลยหูว่านั่งอะไรสด
แม่พูดเรื่องอะไรอ่ะ
พูดเรื่องว่าหนูอ่ะเลื่อน TikTok แล้วหนูไปเจอพี่ซันไลฟ์สด หนูไปเจอพระเอกลิเกไลฟ์สด อืม <laughs> วะเออ แล้วตอนแล้วตอนนั้นน่ะก็บ่รู้ว่าอีหยังแต่ว่านางไลฟ์สดแล้วมันเหมือนแบบนางกำลังร้องเพลง อะอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วน้องน้องน้องก็เต้นทำท่าแบบเพลงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เอ้า ไลฟ์สดตีหรือว่าคลิปเขาก็เลยไปซองเมืองน้ำลูกมาที่นี่ มันเป็น มันออกข้างแบบนี้
เอาคือสิบ่มีอยู่บ้านเฮา
เออ
เอาจะคือ
นั่นละ อันนี้จริงคือคือเรื่องจริงสังเกตว่าคอยบ่ค่อยได้อัปเดตต่อต่ออันนี้เรื่องจริงให้ตาเลื่อนไปเจอ ก็เลยได้เบิ่งนั่นแหละ อ่าดูคลิปแล้วเพื่อนเพื่อนแทน
แสดงจุดหมายของ
ข้างปั๊มปตท สิเห็นรถออกไปสิเห็นเลยล่ะ
ขี้เทียนตัวนี้
วันหน้าไรคู่ประชันกันเลยว่าไผ ว่าฝ่ายไหนคะแนนจะเยอะกว่ากัน เห็นเขาทำกันมันทำยังไงล่ะพี่
เอียง
คะแนนหมายถึงว่าคะแนนฝั่งไหนจะเยอะหมายถึงว่าไลฟ์สดในตอตอนบอก
เนี่ยเป็นการแข่งขันกัน
เหรอ
พี เค
เหรอ เอาว่าซื่อๆข่อยยังบ่ฮู้เลยข่อยเห็นแต่ว่าเมื่อนั้นน่ะที่ว่าขึ้นกล้องคู่ ผมก็ได้ลองผมก็ลองลองกดเพราะว่าเห็นเขาบอกว่า อ่าต่อต่อเห็นเขาไลฟ์คู่กันใช่ไหม ก็เลยลองเบิ่งมาที่นี่เพราะสิออกคู่เตอร์ก็ออกบ่เป็นเห็นบ่ในหั่น ออกจากในระบาดนี่เขาว่า
เออ
เอออันนี้ก็คือบ่เป็นอีหลีก็คือบ่ฮู้อีหลี
เพราะว่าเราคนเขาไปแบบคนรู้เรื่อง
ไอไอสำหรับ ไอ จี ใช่ไหม ไอ จี ค่อยน่ะสมัครไว้นานแล้วแต่แค่ลงรูปก็บ่ค่อยได้อีหยัง แล้วน้องมันก็บอกว่าแม่ทำไมไม่ถ่ายไอรูปใน
เอาขึ้นมาเลย
ไอ จี มันถึงสวย story ไอ จี จังไดวะ ก็เพิ่งฮู้ อันนี้ถามน้องก้อยดูเขาเฮ็ดผิดๆถูกๆอยู่เขาก็บ่เป็นคนเก่งโซเชียลเด้พี่น้องแต่ว่าเขาก็พยายามอยู่แต่หมายถึงว่า ถ้าคนที่ไปดูเราอ่าตามงานเขาจะเห็นว่า ไปถึงงานน่ะ
แล้วเนี่ยเอากล่องสุ่มมาเปิด
ปุ๊บก็จะดูว่าเวทีเครื่องเสียงเสร็จหรือยัง นักดนตรีอะไรเพียบพร้อมหรือยัง และ sound check ตอนไหน sound check หรือยัง คอยก็ต้องขึ้นไป sound check แล้วคอยก็ต้องเตรียมถ่ายอ่าอย่างก็แต่งหน้าแต่งตัวแล้วก็เตรียมสคริปต์อ่าสคริปต์การแสดง แล้วในระหว่างการแสดง สคริปต์ที่ลงไปมันก็ต้องดูด้วยว่า
เอาตัวเล็กซื้อให้หนูตั้งแต่นู้น
มันพอดีกับเวลาไหมเพราะว่าการแสดงของแต่ละสนามมันบ่คือกันเวลามันก็บ่คือกันบางมองก็เลิกหกทุ่มบางมองเลิกหกทุ่มครึ่งบางมองเลิกตีหนึ่งเออ กลับมาไทยเมื่อวานพอดีคืนนี้แหละจะไปดูว้าวพี่เบนจามินมาค่ะมาค่ะพี่ละแม่คอยบ่ได้นอนพะสัน เน็ตสะดุดได้บ่ เน็ตหมุน ตอนเขากำลังฮิตวะนะแม่นบ่ อืม เน็ตหนูมันเชื่อยลูกนะ แม่นบ่
ตำ อยากตำ
เน็ตหนูมันเป็นอย่างฮึ สวัสดีค่ะ วันนี้ไลฟ์ในกลุ่มเหมือนกลุ่มเดิมนะคะ กลุ่มที่เมื่อคืนนะคะ เข้ากลุ่มได้เลย ดูได้สองวันเมื่อวานกับวันนี้นะคะ ไลฟ์สด อ๋อ อ๋อ ไลฟ์แข่งกัน อืม อืมอืมอืม เดี๋ยวจะลองเบิ่งเด้อ อีกแล้ว อันนี้จริงจ้าแม่นั่ง ดูอยู่ตลอด จ้าแม่นแม่นพี่พี่ขวัญแล้วก็แล้วก็จะเบิ่งไลฟ์สดตลอด จะจะดูไลฟ์สดตลอด ว่า หนึ่งคอมเมนต์ เป็นยังไง เอฟ ซี บอกว่าภาพชัดไหมเสียงชัดไหมมีเสียงช็อตไหมหรือว่ามีอะไรที่มันต้องแก้ไขไหมในไลฟ์เพราะว่าอย่างเราไม่ได้ take care แค่แฟนคลับหน้าเวที แต่เรา take care แฟนคลับที่อยู่หน้าไลฟ์สดด้วย หนูบอกเลยว่าหนูขอบคุณทุกคนที่
ลาเจอหน้า
อ่า เอฟ ซี ในในไลฟ์สด ที่สนับสนุนในทุกๆรอบนะคะ อันนี้คือเป็นเป็น
ไม่
เป็นแรง support ที่ทำให้หนูประคับประคองวง ให้อยู่ได้จริงๆ เพราะว่าแฟนคลับทั้งออนไลน์ แล้วก็แฟนคลับหน้าเวที ค่ะลูก แฟนคลับหน้าเวที อ่า ก็สำคัญ แฟนคลับหน้าอะไรก็สำคัญ เพราะฉะนั้นหนูให้ความสำคัญ ทั้งแฟนคลับทั้งหน้างานหรือและก็ในออนไลน์ด้วย ถ้าคนสังเกตก็จะรู้ว่า หนูเป็นยังไง แล้วหนูทำงานแบบไหน แล้วหนูจริงจังกับการทำงานแค่ไหน ข้างอีกแล้วบ่
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ